ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้โอ้คนที่เกิดวันพุธวันนี้โชคลาภโดดเด่นนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพช่วงนี้คุณนอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องกังวลใจคิดหนักคิดมากคิดเยอะนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปทำบุญนะคะ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆคนคิดเรื่องบ้านอยากจะซื้อบ้านนะคะ ช่วงนี้คุณนอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่น มีเรื่องกังวลใจ ระวังปัญหาสายตาคอบ่าไหล่ กระดูกสันหลังนะคะ จะมีปัญหา การเดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ ถ้าใครคิดจะเดินทางนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง คือเดินทางไปหาครอบครัว เดินทางไปทำบุญนะคะ มีโอกาสจะได้โชคได้ลาภนะคะ จากการเดินทางนะคะ ในช่วงนี้ คุณคิดเรื่องการทำบุญนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนมาชวนไปทำบุญนะคะ การเดินทางค่อนข้างดีนะคะ ตำแหน่งบ้านค่อนข้างดี จะได้โชคได้ลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถและเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ